สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีเลี้ยงลูกดีๆ ที่จะทำให้ลูกของคุณเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต ว่ากันว่าเลี้ยงลูกให้ฉลาดนั้น ง่ายกว่าเลี้ยงลูกให้มีความสุข แต่หากคุณรู้วิธีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้อง เชื่อเหลือเกินว่าลูกของคุณต้องกลายเป็นเด็กที่มีความสุข และสามารถดำรงชีวิต บนโลกนี้ด้วยความสุขความสดใส พ่อแม่คนไหนที่ห่วงกลัวลูกจะไม่มีความสุข ลองอ่าน สิบเอ็ด ข้อนี้แล้วทำตามลูกของคุณจะเป็นเด็กที่มีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ หนึ่ง ฟังเขาอย่าแทรกอย่าขัด การฟังที่ดีสำหรับพ่อแม่คือการมองหน้าลูกอย่าขัดลูก เปิดโอกาสให้เขาพูดให้ให้หมด ถ้าเขาไม่ได้ถามหาคำแนะนำก็ไม่ต้องแนะนำเขา แต่ให้ตั้งคำถามกับเขาว่า แล้วลูกคิดจะทำยังไง ตอนนี้ลูกรู้สึกอย่างไร ตั้งใจฟังสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสาร ทำให้การพูดคุยกันเป็นการเรียนรู้ให้กับลูก รวมทั้งกับพ่อแม่ด้วย อาจจะใช้เวลาใช้เวลาช่วงกินข้าวหรือขับรถไปส่งพูดคุยกับเขา สอง ทำเรื่องพลาดพลาดให้ลูกเห็นบ้าง ไม่มีอะไรจะทำให้ลูกเห็นว่าคุณเองก็ทำพลาดได้เหมือนกัน เท่ากับการทำพลาดให้ลูกเห็น จะไปเลย สื่อสารกับลูกเลยว่าลูกเองก็คุณเองก็ไม่ได้เจ๋งหรือดีกว่า เสมอ ทุกคนล้วนมีจุดที่ผิดพลาดกันได้เสมอ สิ่งนี้จะทำให้เด็ก รู้สึกว่าความผิดพลาดในชีวิตของเขาสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ สาม ให้เขาหัดทำพลาดบ้าง ทำนมหก สะดุดบันไดล้ม นักจิตวิทยาเผยว่าเด็กจะรู้สึกได้รับการสนับสนุนหากทำพลาดในครั้งแรก และมีแนวโน้มที่จะพยายามทำให้มันดีขึ้น สิ่งนี้จะช่วยให้ลูกของคุณไม่ท้อในการเจอปัญหาใหม่ๆ การติดนอกกรอบนั้นจะยิ่งช่วยพัฒนาขึ้นไป สี่ ใช้เวลา นอกบ้านด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จงออกไป นอกบ้านไปพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะธรรมชาติใหม่ๆจะช่วยให้คุณผ่อนคลายความเครียดได้ ที่สำคัญยังทำให้เด็กอยากเรียนรู้ แข็งแรงอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมพาเขาไปออกกำลังกาย เดินเล่น ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อยู่ในบ้านด้วยตนด้วยกัน ห้า สอนเขาให้ซาบซึ้งกับสิ่งที่มี การมีความสุขง่ายๆกับสิ่งที่มีคือทางลัดที่รวดเร็วของความสุข ผลของผลการศึกษาพบว่าการรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีนั้นจะช่วยส่งผลกับความรู้สึกต่อตัวเองที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นหากเด็กรู้สึกขอบคุณสิ่งที่เขามีในชีวิต เขาก็มีแนวโน้มที่จะมีความสุขนั่นเอง หก ชมสิ่งที่เขาทำบ่อยๆ อย่าชมในสิ่งที่เขาเป็นแต่จงชมในสิ่งที่เขาทำ เช่น คุณรู้ว่าลูกของคุณเรียนเก่ง แต่อย่าชมว่าเขาว่าเรียนเก่งจังเลยลูก แต่จงชมว่าอ่านหนังสือเยอะจังเลยนะลูก ทำการบ้านทุกวันเลยนะ ขยันทำงานจริงๆนะลูก สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นถูกต้องแล้ว และเขาจะพยายามต่อไปเพื่อสิ่งที่ดียิ่งยิ่งกว่า เจ็ด เล่นกับลูก หัวเราะกับลูก ไม่มีใครแก่เกินที่จะเล่นหรอกนะ ช่วงวัยเด็กของลูกนั้นช่างสั้นนัก หากลูกมีความสุขกับการได้เล่น คุณก็ควรจะเล่นกับลูก ปีนต้นไม้ แต่งตัวตลกๆ ทำกับข้าวแบบหลอกๆ เต้นด้วยกัน ลูกจะหัวเราะและมีความสุขได้ง่าย แปด สอนลูกให้รู้สึกเห็นใจคนอื่น รักคนอื่น และรักตัวเอง อย่าสอนลูกว่าแม่รักหนูตอนที่หนูทำตัวเป็นเด็กดี พ่อรักหนูก็ต่อเมื่อหนูรักพ่อ สิ่งนี้ไม่ถูกต้องค่ะ จงสอนให้ลูกรักคนอื่นอย่างไม่มีเหตุผล เช่น ไปทำอาสาสมัครด้วยกัน ไปสถานสงเคราะห์ให้ลูกได้เห็นว่าการรักเพื่อนมนุษย์นั้นสำคัญยิ่ง เก้า แสดงความรัก การกอด การจับมือกัน การโอบไหล่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณและครอบครัวสนิทกันมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับเวลาเราเล่นกับหมา เหตุใดเราจึงหายเครียดไปโดยปริยาย นั่นก็เพราะการสัมผัสนั้นเป็นการแชร์ความรู้สึก และทำให้รู้สึกดีได้ทันที สิบ ช่วยลูกเรียนรู้ด้วยวิธีการในการควบคุมอารมณ์ เช่น เมื่อลูกไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ และเริ่มโวยวาย คุณต้องใช้ยุทธวิธีในการบอกให้เขารู้จักควบคุมอารมณ์ แต่ไม่ควรให้ในสิ่งที่ต้องการทันทีที่เขาร้องไห้หรือโวยวาย แต่จงใช้วิธีการพูดให้เขาควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิบเอ็ด สอนให้เขาบินให้ได้ งานของพ่อแม่คือการเห็นลูกดูแลตัวเองได้ และเป็นคนในสังคมที่ดีได้ อย่าเพิ่งทำทุกอย่างแทนลูกทั้งหมด ให้เขาได้พยายามได้เรียนรู้ ได้เหน็ดเหนื่อย ให้เขาได้เริ่มอาบน้ำเองบ้าง ไปโรงเรียนเองบ้าง ทุกสิ่งที่คุณทำจะทำให้เขาพร้อมจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และมีความสุขในการเอาตัวรอดในสังคมได้